โฆษกทัพเรือได้ระบุว่ากองทัพเรืออยู่ระหว่างเตรียมข้อมูลชี้แจงการรับมอบรถถังเบาสะเทินน้ำสะเทินบก วี เอ็น สิบหก จำนวน สาม คันจากจีน หลังจากฝ่ายค้านได้พูดถึงในการพิจารณางบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสภามาไวกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า หนึ่ง มิถุนายนจากกรณีที่นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสพรรคเพื่อไทยได้พูดถึงการจัดส่งรถถังมายังไทยซึ่งมาเร็วกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเวทีการพิจารณางบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของรัฐบาลเมื่อคืนที่ผ่านมา มีรายงานว่ารถถังดังกล่าว เป็นรถถังเบาสะเทินน้ำสะเทินบก วี เอ็น สิบหก จำนวน สาม คัน จีนส่งมาให้กองทัพเรือไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากสั่งซื้อไปเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะเข้าประจำการในกองพันสะเทินน้ำสะเทินบก กองพลนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เป็นการจัดซื้อจาก China North Industrial Corporation สาธารณรัฐประชาชนจีน ใช้งบประมาณ สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท สำหรับรถถังรุ่นนี้สามารถติดปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มอมอ ได้ สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและมีอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถัง ทั้งนี้กองทัพเรือได้จัดซื้อมาทดแทนรถถังหลักที่ใช้มานานของนาวิกโยธิน ขณะที่ล่าสุดพลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยมโฆษกกองทัพเรือระบุว่าขณะนี้กำลังเตรียมข้อมูลและเตรียมที่จะชี้แจงต่อกรณีดังกล่าว มีรายงานว่าสำหรับรถถังเบาสะเทินน้ำสะเทินบก วี เอ็น สิบหก จำนวน สาม คัน ราคาคันละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยเป็นรถที่มีอาวุธปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มม ติดมาด้วย หากไม่มีปืนใหญ่ราคารถจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้าน ทรระบุว่ารถดังกล่าวมีความสำคัญในการซื้อเนื่องจากไทยซื้อเรือขนส่งลำเลียง หรือเรือยกพลขึ้นบกจากจีนมาเมื่อไม่นานมานี้ การซื้อสำหรับรถถังเบาสะเทินน้ำสะเทินบก วี เอ็น สิบหก จำนวน สาม คันเพื่อประกอบกับเรือลำเลียง ทำให้กองทัพเรือไทยได้ใช้ประโยชน์มากกว่าเดิม รวมถึงทดแทนรถลำเลียงเดิมที่ไทยใช้มานานแล้ว
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ